การกำหนดรู้สิ่งที่มีมันเห็นแค่ตรงนี้แหละตรงที่มันกระทบเนี่ย เป็นซ้ายเข้าซ้ายออก แค่กระทบที่โพรงจมูกหรือที่ปาก ก็แค่รู้สิ่งที่มันมี เหมือนเราไปนั่งดูรถอยู่ที่ถนน เอาเก้าอี้ไปนั่งดูรถคันนี้มาคันนั้นไปคันนี้มาคันนั้นไปรู้เฉยๆไม่ต้องไปคิด โอ้คันนี้คือสีแดงแต่ว่าอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ละอันนี้เป็น เป็นสัญญาบ้างเป็นสังขารบ้างเป็นการปรุงแต่งเป็นความคิดไม่ใช่ความจริง เป็นการปรุงแต่งเป็นอดีตเป็นอนาคต นึกถึงอดีตโอ้คันนี้คือรถเก่ากูแต่ว่าเป็นอดีตเป็นสัญญา โอ้คันนี้คือสีแดงแต่ว่า คนขับมันเป็นยังไงน้อ มันคือสีมักสิ่งคักไว้ อันเป็นผู้ยิ่งคือสีท่าปากแดงคักน้อเป็นสังขาร อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่รู้อันนี้คิด รู้ลมหายใจเหมือนกันเนี่ย เหมือนเราไปดูรถเนี่ย คันนี้มาคันนั้นไปคันนี้มาคันนั้นไปแค่รู้รู้เฉยๆไม่ต้องไปคิด ทิ้งความคิด การอยู่กับปัจจุบันไม่ถึงรู้สิ่งที่มี ถ้าขยายผลออกอย่างเดินก็รู้ว่าเดิน